ถวาย เมื่อพระสงฆ์ได้เข้าสู่คณะปกขณะนี้พระมหานาคทั้งสี่จากวัด พระเชตุพนวิมลมังคารามได้เข้าประจำ ประจำบัลลังก์ไปที่ ผู้ที่จะเข้าร่วมพิธีนะครับเข้าทางประตูหน้าได้หรือจะเข้าทางประตูที่ว่าการอำเภอ ก็มีเก้าอี้รองรับให้เราท่านทั้งหลายได้นั่งในที่อันสบายข้างบนก็จะมี มียานองค์พระพิฆเนศเจ้าพ่อรักเมืองสองร้อยปีเมืองนครเขื่อนขันธ์ โอมศรีคเนสายะนมหา อยู่บนหัวตั้งเลยเสร็จพิธีแล้วก็ด้านนอกเนี่ย เสร็จพิธีแล้วด้านนอกหลวงปู่จะแจกใจเย็นๆสาธุ สาธุหลวงพ่อ โอ้สาธุสาธุนี่เห็นชัดเลยเห็นชัดเลย เขาบอกหน้าหน้าขังข้างหลังมี มีเลขเป็นมงคล เลขเป็นมงคล แล้วหลวงพ่อเพี้ยนเทพเจ้ามีลูกศิษย์ ทหารตำรวจที่หลวงพ่อเสกมาหมดแล้วจากนายพลคนสำคัญขึ้นเป็นผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติที่ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทในลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย หลวงพ่อจะเป็นหนึ่งในห้าที่จะนั่งคณะปกสี่ทิศนะ ข้างบนนี้หลวงพ่อเพี้ยนวัด หลวงพ่อนนท์มาแล้วหลวงพ่ออ่างยังไม่มานะเทพเจ้ายันโสรส อนุมานพุทธซ้อนพญาเต่าเรือน ดังเหลือเกินนะอนุมาน อารมณ์ เสกองค์พระพิฆเนศและก็เสกเราทุกคน เสกไปเกิดความสิริมงคลศักดิ์สิทธิ์ เรามีศรัทธาสัจจะก็จะศักดิ์สิทธิ์ วันนี้จะได้เอกทนเอกทน ก็มีงานเดียว ทวิเทหะมีสอง แต่ถ่ายภาพเป็นประวัติศาสตร์หลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินหลวงพ่อนนท์ก็หลวงปู่นนท์พระมงคลเราขอพรให้โยมสายสีสายสุขทั้งด้านนอกด้านในก็
หลวงพ่อนี่อยู่สำนักสงฆ์สายสีสาย
พระมงคลเราขอพรให้โยมสายสิทธิ์ วัดทองคำผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวิสุทธิกษัตรี ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนอำนวยวิทย์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเซนต์แมรี่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนนาสาวิทยา ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้อำนวยการสถานศึกษา